เหล่าผู้มีอันจะกินในสหรัฐอเมริกาพากันแสวงหาพาสปอร์ตสำรองเล่มที่2 3 4 ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ข้อมูลจากบริษัทกฎหมายชั้นนำในสหรัฐชี้ว่าครอบครัวเศรษฐีอเมริกันกำลังแห่กันไปขอสัญชาติที่2หรือสิทธิอยู่อาศัยในประเทศอื่นกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้เพื่อเป็นลู่ทางป้องกันความเสี่ยงทางการเงินของพวกเขาเองและรองรับในภาวะที่โลกเต็มไปด้วยสงคราม บริษัท Henley and Partners ที่ปรึกษาด้านการขอสัญชาตินักลงทุนบอกว่าเหล่าคนรวยกำลังสร้างแฟ้มสะสมพาสปอร์ตด้วยการสะสมพาสปอร์ตเล่มที่2 3 หรือ 4 ในกรณีที่พวกเขาจำเป็นต้องหลบลี้ออกจากประเทศของตัวเอง ขณะนี้ชาวอเมริกันถือครองสัญชาติสำรองและแสวงหาที่พำนักทางเลือกมากกว่าคนชาติอื่น โดยโดมินิก โวเล็กจากบริษัท Henley and Partners ย้ำว่าแม้อเมริกาจะยังเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่และพาสปอร์ตของเขายังไปได้ทั่วโลกแต่สำหรับคนที่มีสตางค์พวกเขาย่อมต้องป้องกันความผันผวนการกระจายความเสี่ยงจึงเป็นแนวทางที่เข้าใจได้ในหมู่ผู้มั่งคั่งและเพื่อการลงทุนของพวกเขา การมีสัญชาติและถิ่นที่อยู่ในประเทศเดียวไม่สมเหตุสมผลหากเรามีศักยภาพที่จะกระจายความเสี่ยงได้ ตัวอย่างมหาเศรษฐีคนดังที่เริ่มหันไปถือสัญชาติอื่นเช่นปีเตอร์ทิลนักลงทุนด้านเทคโนโลยีชื่อดังที่หันไปถือสัญชาตินิวซีแลนด์เพิ่มหรือแม้แต่อีริก ชมิดต์อดีต CEO Google ที่ได้ถือสัญชาติไซปรัสเป็นต้น ข้อมูลของบริษัทกฎหมายข้างต้นยังชี้ว่าประเทศเป้าหมายยอดฮิตที่เศรษฐีอเมริกันอยากได้สัญชาติเพิ่มมากที่สุดคือ โปรตุเกส มอลตา กรีซ และอิตาลี โดยกรณีของโปรตุเกสนโยบาย Golden Visa ได้กลายเป็นที่นิยมมากในหมู่นักลงทุน เพราะมันเปิดทางให้ชาวต่างชาติสามารถได้สิทธิ์ในที่อยู่อาศัยและขอสัญชาติได้ ซึ่งเมื่อได้สัญชาติโปรตุเกสก็เหมือนได้สิทธิ์เดินทางทั่วยุโรปอีกต่อโดยไม่ต้องขอวีซ่าเพิ่ม แลกกับการทุ่มเม็ดเงินในการลงทุนในโปรตุเกสเพียงแค่ 500,000 ยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยเกือบ 19 ล้านบาทเท่านั้น หรือกรณีของมอลตาก็เป็นอีกประเทศที่คนอเมริกันนิยมเพราะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพียง 11 ล้านบาทก็จะได้สัญชาติมอลตาและได้เป็นพลเมืองยุโรปไปโดยปริยาย สำหรับ 3 เหตุผลหลักที่ทำให้คนอเมริกันแสวงหาพาสปอร์ตสำรองมากขึ้น ก็คือ พาสปอร์ตสำรองช่วยให้คนอเมริกันเดินทางได้สะดวก โดยเฉพาะในประเทศที่ไม่มีท่าทีเป็นมิตร นักธุรกิจอเมริกันตกอยู่ในกลุ่มที่เป็นเป้าหมายที่สุ่มเสี่ยงต่อการก่อการร้าย และการถือพาสปอร์ตทางเลือกจึงเป็นทางที่ปลอดภัยกว่า และแน่นอนว่ามันยังเป็นทางเลือกยามเกษียณ และยังรองรับการทำงานทางไกลที่อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ คาดกันว่าในปีนี้จะมีตัวเลขมหาเศรษฐีย้ายถิ่นฐานสูงเป็นประวัติการณ์จากผลกระทบนโยบายปราบปรามความเหลื่อมล้ำและวิกฤตการณ์ทางการเมือง โดยบริษัท Henley and Partner ได้ประเมินว่าจะมีเศรษฐีย้ายประเทศกว่า 128,000 คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่มีการประเมินที่ 120,000 คน ในทางกลับกันสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นเป้าหมายการย้ายถิ่นฐานของเศรษฐีจากชาติอื่นเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะมีเศรษฐีต่างชาติย้ายเข้ามาอเมริกา 2,200 ถึง 3,500 คนตามลำดับในปี 2023 และปี 2024 ส่วนจีนเป็นอีกประเทศที่เศรษฐีย้ายออกมากที่สุด โดยมีตัวเลขย้ายออกถึง 13,500 คนเมื่อปีที่แล้ว